สวัสดีครับ สำหรับโปรแกรม Qwik Estimator นะครับ 2024 นะครับเป็นตัวใหม่ซึ่งเราได้ออกมานะครับ เป็นโปรแกรมประมาณราคางานก่อสร้างอาคารนะครับซึ่งจะใช้ได้ทั้งอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กและอาคารเหล็กรูปพรรณนะครับ ความสามารถของโปรแกรมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตั้งแต่งานปรับปรุงต่อเติมบ้านพักอาศัยนะครับ งานอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กทุกประเภทนะครับงานโครงสร้างทั่วไปงานก่อสร้างโรงงาน งานโครงสร้างเหล็กรูปพรรณอาคารสูง และอาคารสูงนะครับพร้อมงานระบบไฟฟ้าสุขาภิบาลซึ่งจะรวมอยู่ในโปรแกรมเดียวกันเลยท่านสามารถใช้โปรแกรมเดียวคิดงานได้ทุกงานนะครับ ใช้งานได้ทั้งงานราชการและเอกชนนะครับ ภายในโปรแกรมมีคลิปสอนการใช้โปรแกรมนะครับ มีคู่มือการใช้งานนะครับและมีวิธีคิดโดยละเอียดให้อยู่ในคู่มือนะครับ ท่านสามารถเอาไปศึกษาได้นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นและที่จะหัด ทำการประมาณราคานะครับหัดถอดแบบประมาณราคาจะส่งโปรแกรมให้ใช้งานได้ภายใน10 นาทีนะครับ สำหรับผมเองเป็นผู้พัฒนาโปรแกรมตัวนี้เราได้พัฒนาและได้จัดจำหน่ายมา เป็นปีที่ 10 แล้วครับแล้วก็ได้ มีอบรมนะฮะ ไปประมาณเกือบ 20 รุ่น นะครับ Qwik Estimator 2024 นะครับ ภายในตัวโปรแกรมนะครับจะประกอบไปด้วยงานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับงานโครงสร้างเหล็กรูปพรรณ งานสถาปัตยกรรมนะครับงานระบบไฟฟ้าและระบบสุขาภิบาลนะครับ และก็งานค่าใช้จ่ายพิเศษนะครับตัวนี้สำหรับ พวกที่ทำอาคารสูงนะครับจะมีพวกตัวนี้จะใช้งานเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมี BOQ นะครับ ทั้ง 5 โปรแกรมนี้นะครับ จะรวม ลิงก์เข้ากับ BOQ ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวใน รายละเอียด detail ข้างในนะครับผมจะ อธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ หน้าตาของโปรแกรม Qwik Estimator 2024 นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านอยากจะใช้งานตัวไหนท่านก็เลือกใช้เอานะครับอยากจะ ใช้งานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับหรือว่างานโครงสร้างเหล็กรูปพรรณพอกดปุ๊บจะลิงก์เข้าไปที่ตัวโปรแกรมนะครับแล้วท่านก็ใช้งานนะครับ มีคู่มือมีคลิปสอนอยู่ทั้งหมดนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะใช้งานไม่เป็นหรือถ้าใช้ไม่เป็นติดขัดตรงไหนก็สอบถามผู้พัฒนาได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูว่าในโปรแกรมคอนกรีตเสริมเหล็กของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ของเราก็จะถอดแบบได้ทั้งงาน โครงสร้างนะครับก็จะมีถอดแบบฐานรากถอดแบบคานเสาพื้นบันไดนะครับผนังที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะแล้วก็ถอดแบบพื้น post tension drop พื้นนะครับรวมปริมาณโครงสร้าง BOQ แล้วก็จะมีบัญชีวัสดุก่อสร้างนะครับและแรงงานของปี 67 ให้หาวัสดุมวลรวมต่อหน่วยนะครับ มีโปรแกรมคิดค่า K นะครับสำหรับ งานราชการนะครับแล้วก็จะมีพวก Factor F จะรวมอยู่ในนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะเปิดค่อยๆเปิดให้ดูทีละตัวนะครับส่วนงานสถาปัตยกรรมนะครับก็จะมีงานคิดผิวพื้นนะครับงาน ผนังก่ออิฐทั่วไปงานฝ้าเพดานนะครับ งานทาสี นะครับพวกสุขภัณฑ์อะไรต่างๆจะอยู่ในจำนวนนับนะครับส่วนงานพวกพื้นบันไดจมูกบันไดงานหลังคานะครับ มีค่านี่ค่า factor F นะครับวิธีการคิดหาค่าเฉลี่ยนะครับ โปรแกรมคิดค่า K นะครับตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นงานโครงสร้างเหล็กรูปพรรณนะครับซึ่งอยู่ในโปรแกรม Qwik Estimator 2024 นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับในโปรแกรมตัวนี้นะครับจะมีการหาความยาวทัดชิ้นส่วนของโครงทัดนะครับ รูปแบบต่างๆผมจะมีให้9รูปแบบก็น่าจะครอบคลุม โครงสร้างทัดได้แล้วนะครับแล้วจะมี การหาน้ำหนักเหล็กและพื้นที่ทาสี นะครับของเหล็กรูปพรรณนะครับแล้วก็มีโปรแกรมคิด พื้นหาพื้นที่หลังคาให้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีคล้ายๆกันนะครับจะอยู่ในหน้าจอนะครับสามารถเลือกตัวใดตัวหนึ่งได้เลยนะครับไอตัวพวกนี้นะครับ แล้วจะมีงานอะไรครับจะมีงานระบบไฟฟ้าสุขาภิบาลนะครับ งานตัวนี้ก็เป็นงานเดินท่อร้อยสายนะครับของระบบไฟฟ้านะครับสุขาภิบาลก็พวกงานเดินท่อต่างๆในระบบสุขาภิบาลมีท่อทุกชนิดทุกประเภท ให้เลือกใช้แล้วก็ จะมีงาน คิดท่อดักแอร์นะฮะ ว่าขนาดเท่าไหร่คิดออกมาแล้วจะเป็นพื้นที่สังกะสียาวเท่าไหร่นะครับ โอเค นะครับแล้วก็เราก็จะมีมาตรฐานให้มีมาตรฐานดักแอร์ให้นะครับ พวกนี้เราจะมีให้หมดนะครับ และส่วน ตัวต่อไปก็เป็นค่าใช้จ่ายพิเศษนะครับเราทุกพวกนี้จะเป็นตัวโปรแกรมเกือบทั้งหมดที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ทั้งงานป้องกันดินพังนะครับ tower crane นะครับลิฟต์โดยสารนะครับงานสร้างรั้วนะครับงานปั๊มคอนกรีต นั่งร้านเพื่อความปลอดภัยสแลนป้องกันฝุ่นสำนักงานสนามแล้วก็ค่าใช้จ่ายพิเศษอื่นๆนะครับ และตัวต่อไปก็จะเป็น BOQ ซึ่งพอเราทำการถอดแบบนะครับทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็จะส่งข้อมูลต่างๆเข้ามาเก็บไว้ในตัว BOQ ตัวนี้ไม่ใช่ว่ามีแค่หน้าจอนี้นะครับยังมี detail ข้างล่างอีกเยอะพอดีเอามาเป็นตัวอย่างตอน present ให้ฟังนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยว เราไปดู หน้าจอโปรแกรมกันเลยครับวิธีการใช้งานข้างในนะครับ ครับเราก็จะมาดูที่หน้าจอของโปรแกรมนะครับพอเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บก็จะพบหน้าจอแบบนี้นะครับ ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่า เราจะมี ปุ่มต่างๆให้ท่านไว้กดนะครับเวลาท่านจะใช้โปรแกรมไหนก็กดโปรแกรมนั้น นะครับ โอเค ก็อันดับแรกเลยเรามาดูที่รายละเอียดของโครงการนะครับควรจะกรอกก่อนนะครับควรจะกรอกรายละเอียดโครงการก่อนที่จะ ทำการเข้าโปรแกรมตัวต่อไปนะครับที่จะคิดงานนะครับ เราลองมากดดูนะครับ ก็ให้ท่านเติมชื่อโครงการอะไรต่างๆเข้าไปนะครับ ชื่อโครงการเจ้าของโครงการเป็นใครนะครับ สถานที่ก่อสร้างที่ไหนนะครับพวกนี้เวลาเราเติมไปแล้วเดี๋ยวมันจะไปปรากฏอยู่ใน BOQ นะครับ จะเติมหรือไม่เติมก็ได้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ โอเค เสร็จแล้วกดกลับไปที่เมนูนะครับ แล้ว ตัวต่อไปถ้าสมมุติว่าท่านมีงาน โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ท่านก็กดเข้าไปดูเลยนะครับกดที่คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับท่านจะคิด งานฐานรากหรือจะคิด พวกคานเสาพื้นบันไดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับลองกดเข้าไปดูสักตัวก็ได้อย่างเช่นงานฐานราก นะครับ โอเคหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนเรื่องการใช้งานต่างๆจะมี คลิปย่อยๆสอนการใช้งานของท่านทุกโปรแกรมนะครับ โอเค นะครับเสร็จแล้วเนี่ยสมมุติว่าท่านทำงานเสร็จแล้ว สมมุติว่ามีทำมาจน สรุปมาเป็นหน้าจอแบบนี้แล้วนะครับ มันจะมีตรงรวมปริมาณงานโครงสร้างนะครับ โอเคนะครับ ก็จะสรุปไว้ให้นะครับ พอส่งข้อมูลออกมาเสร็จนะครับ จะไปดู BOQ งานโครงสร้างก็สามารถไปดูได้หลังจากที่ท่านดูตามนี้นะฮะผมจะมี คอมเมนต์ไว้เป็นสีแดงๆตัวนี้นะครับ งานโครงสร้าง นะครับ ท่านจะไปดู BOQ ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ ลองดู BOQ นะครับ เห็นไหมครับ โอเค แล้วพอเราได้ BOQ งานโครงสร้างเรียบร้อยเนี่ย นะครับ เราสามารถที่จะส่ง นะครับ จะส่ง BOQ ไปที่ BOQ รวมได้นะครับ โอเค อันนี้สำหรับงานโครงสร้างนะครับ โอเค เรากลับไปที่เมนูโปรแกรม ทีนี้เราจะคิดงานสถาปัตย์ จะคิดงานสถาปัตย์นะครับ เราก็มาดูนะครับ เวลาหลังจากที่เรา ทำการถอดแบบ สมมุติเราถอดแบบผนังนะครับ ถอดแบบผนังพอถอดแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ รายละเอียดมีนะฮะในคลิปย่อยๆนะครับ ที่จะสอนพวกแต่ละตัวนะครับ โอเค นะครับพอเราคิดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ท่าน นำปริมาณที่ท่านได้มากรอกลงใน BOQ พวกนี้นะครับ พร้อมกับจะแก้ไขอะไรต่างๆ ให้ท่านกรอกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่ท่านจะส่งไปที่ BOQ นะครับ ปุ่มนี้นะครับ มันมีคอมเมนต์อยู่ว่าปุ่มนี้ใช้เมื่อแก้ไข BOQ ด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมายถึงว่า แก้ไขอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วให้ท่านส่งไปเก็บ นะครับ กลับไปดู ตัวต่อไปนะครับ อันนี้เป็นของงานสถาปัตย์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ตอน อธิบายทุกโปรแกรมแล้วเนี่ยแล้วผมจะ ทดลองใช้ให้ดูนะครับ ว่ามันจะส่งไปที่หน้า BOQ ได้ยังไงนะครับ ตัวต่อไปเรามาดู งานโครงสร้างเหล็กรูปพรรณนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีโปรแกรมหาชิ้นส่วนโครงสร้างทัดนะครับ สามารถเลือกได้ท่านจะเอาทัดรูปแบบไหนนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ในโปรแกรมจะมีคิดให้ มีการกำหนด ขนาดนะครับ จะมีตัวอย่างให้ดูอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อท่านทำการ หาป้อนข้อมูลอะไรต่างๆเสร็จนะครับ ก็จะรวมปริมาณมานะครับ และค่อยเอาไปกรอกหา น้ำหนัก เหล็กกับพื้นที่ทาสีภายหลังนะครับ จะมีคลิปสอนอยู่ข้างในในตัวคลิปย่อยนี่นะฮะเวลาวิธีการใช้โปรแกรมนะครับ ตอนนี้ผมเอา ภาพรวมไปก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็เวลาท่านจะหาน้ำหนักเหล็กนะครับท่านก็ป้อนนี้ใส่ลงไปนะครับป้อนข้อมูลป้อน Data ใส่ไปมีเลือกขนาดนะครับ มีเหล็กทุกขนาดให้เลือกนะครับ ในตารางเหล็กหรือว่าที่ในท้องตลาดที่มีนะครับ โอเค ตัวต่อไปก็เป็นงานระบบไฟฟ้าสุขาภิบาลนะครับ ก็จะมีให้ท่านเลือกท่านจะใช้งานอะไรนะครับท่านก็กดเข้าไปที่โปรแกรมสมมุติว่าจะใช้ งานเดินท่อร้อยสายไฟฟ้านะครับ ก็จะมีให้ท่านเลือกใช้นะครับ งานระบบสุขาภิบาลนะครับจะมีท่อทุกไซส์ทุกขนาด นะครับทุกประเภท นะครับ ซึ่งอยู่ในนี้นะครับ ท่านก็ลองดูตัวอย่างในคลิปสอนวิธีใช้งานย่อยในแต่ละตัวนะฮะซึ่งผมจะส่งไปพร้อมกับโปรแกรมนะครับ งานคิดท่อดักแอร์เหมือนกันนะครับ แค่ใส่ขนาดลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาตอนทำการประมวลผลออกมาแล้วมันจะคิดเป็นจำนวนสังกะสีทั้งหมดที่จะต้องใช้เลยนะครับว่าท่านจะต้องใช้ สังกะสีเท่าไหร่ จะใช้หนาขนาดไหนทางโปรแกรมจะเลือกให้เองนะครับ จะเลือกให้โดยอัตโนมัตินะครับถ้าขนาดยิ่งใหญ่อาจจะต้องใส่แผ่น หนาขึ้นนะครับ ทางโปรแกรมก็จะเลือกให้นะครับ ลองเอาไปใช้งานกันดู นะครับแล้วตัวต่อไปก็จะเป็น เอาคร่าวๆก่อนนะครับ เราก็มาดูนะครับเป็นค่าใช้จ่ายพิเศษนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะอยู่ในงานของอาคาร พวกอาคารสูงหรืออาคารขนาดใหญ่ซะมากกว่าซึ่งจะต้องมีค่าใช้จ่ายพิเศษนะครับอย่างเช่นงานป้องกันดินพังนะครับ งานป้องกันดินพังงาน tower crane นะครับ งาน ลิฟต์โดยสารนะครับ แล้วก็ งานรั้ว นะครับ ปั๊มคอนกรีตนะครับ นั่งร้านเราก็จะมีเป็นโปรแกรมวิธีคิดให้นะครับ แล้วก็สแลนป้องกันฝุ่นนะครับก็จะมีวิธีคิดให้นะครับป้อนข้อมูลเข้าไปเดี๋ยวมันจะคิดออกมาให้นะครับ โอเค แล้วก็มีพวกค่าใช้จ่ายพิเศษอื่นๆต่างๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะส่งไปที่ BOQ ได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่ท่านจะไปดู BOQ เนี่ย เราดูก่อนนะครับว่า BOQ เก่าเนี่ยเราต้องการต้องลบมันออกก่อนแล้วกดไปดูที่ BOQ นะครับ จะมีข้อมูลเก่าอยู่นะฮะจะมีข้อมูลเก่าอยู่ นะครับ ก่อนที่ท่านจะทำโครงการใหม่เข้าไปเนี่ย นะครับ ให้ทำการลบออกก่อนนะครับลบออกทั้งหมดก่อนนะครับโดยกดปุ่มลบข้อมูลนะครับ ในนี้จะมีเห็นไหมครับจะมีทั้งลบข้อมูลนะครับจะพิมพ์ข้อมูลทั้งหมดเลยก็ได้หรือจะเซฟ BOQ เก็บไว้ก็ได้หรือถ้าท่านไม่ชอบ BOQ ตัวนี้นะครับ ก็ให้ท่านทำการเซฟ BOQ มันจะขึ้นไปหน้าจอใหม่ให้แล้วท่านก็ไปแก้ข้อมูลต่างๆของท่านเองนะครับ หรือจะเป็นไฟล์แล้วก็ save as ไฟล์ นะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือ save as นะครับตัวนี้แล้วก็ตั้งชื่อไปว่าเป็น BOQ อะไรนะครับทีนี้เรามาดูว่าเราทำการลบข้อมูลก่อนนะครับลบข้อมูลออกไปเลย นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยส่งมาใหม่นะครับข้างล่างก็จะหายไปหมดด้วยนะครับ <coughs> นะครับเรากลับไปดูที่ เมนูโปรแกรมนะครับ สมมุติว่าเราคิดงาน โครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะโครงสร้างเราไปดูโครงสร้างนะครับไปดูที่ ตัว BOQ งานโครงสร้างนะครับ สมมุติเราคิดเสร็จแล้ว นะครับมันจะมีสองจะมีถ้าสมมุติว่ามีรายการมากกว่า ให้มาทำแผ่นที่2ต่อได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งได้เหมือนกันนะครับสมมติว่า งานโครงสร้างทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากด send to BOQ ให้มันส่งไปที่ BOQ รวมลองเข้าไปดูนะครับลองกดส่งไปดู นะครับเห็นไหมครับพอมันส่งเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะ ทำการ ขึ้นหน้ารวมให้เลย นะครับว่า สรุปว่าเป็นเงินเท่าไหร่ในงานโครงสร้างนะครับ ลองกลับไปดูอีกตัวหนึ่ง สำหรับงานโครงสร้างเหล็กกันละกันโครงสร้างเหล็กรูปพรรณ เราดูงาน BOQ ของเหล็กรูปพรรณนะครับสมมุติว่า มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้เราก็ทำการส่งไปที่หน้า BOQ นะครับ นะครับ มาแล้วครับงานตัวที่2เห็นไหมฮะ จะเข้ามาอยู่นี่แล้วก็จะรวมให้เสร็จเรียบร้อยเอากลับไปที่เดิมนะครับ ไปดูสมมุติว่ามีงานสถาปัตย์นะครับงานสถาปัตย์เราเอางานผนังก่อนกันละกันนะครับไปดูที่ BOQ งานผนัง นะครับ เราก็ส่งไป นะครับ โอเค เดี๋ยว กลับไปดูที่ตัว BOQ รวม นะครับ งานผนังมาหรือยัง มาดู เห็นไหมครับงานผนังมาแล้วรวมมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ยกมาวางในหน้าสรุปให้เรียบร้อยนะครับ โอเค นะครับก็วิธีการทำคร่าวๆก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับในตัวโปรแกรมนะครับส่วน ครับก็เป็นการอธิบายให้คร่าวๆนะครับสำหรับโปรแกรม 2024 นะครับซึ่งเป็นงาน ก่อสร้างอาคารทั้งหมดเลยนะครับ ก็ สำหรับโปรแกรม Qwik Estimator นะครับ 2024 นะครับ ก็จะมีอยู่ใน เพจนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามเพจ โปรแกรมประมาณราคางานก่อสร้างครบวงจรด้วยนะครับ จากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียด นะครับข้างใน เพจนะครับมีทุกคลิปทุกโปรแกรมนะครับ ของ Qwik Estimator นะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับติดต่อมาได้ที่ผมเลยจิรัฐวัฒน์โกไสยสุนทรนะครับเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ผมเองเป็นผู้พัฒนามาครับ หรือว่า Line ID ก็ได้นะครับ ตามนี้นะครับจิรัฐวัฒน์เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับโปรแกรม Qwik Estimator ของเรา 2024 นะครับซึ่งเป็นตัวที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้